โอ้ซิ่งเป็นให้พี่น้อง ไอ้ซิ่งเป็นให้อันนี้100 เซนครับผม อันนี้100 เซนครับ ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง แต่นี่ที่เป็น140 เซนโอ้สวยงามครับผม แจ๋วแจ๋วเนี่ยครับสวยงามมาก แจ๋วเลยครับพี่น้องครับผม โอ้แต่ว่าเพิ่นนั่นซิ่งกันให้ได้เนี่ย ซิ่งกันให้ครับ100 เซนครับ100 เซนที่ไปถึงจุฬาเขาเจ้าแล้ว ที่ไปถึงจุฬาเขาเจ้าแล้วโอ้อันนี้ตัวนี้100 เซนซิ่งครับพี่น้อง100 เซนนี่ซิ่งกันให้โอ้ขึ้นเจ้าเลยพี่น้อง สวัสดีครับพ่อกันที่เก้าครับครับพบกันที่บ้านกินเรียนพี่น้อง นี่เอาตัวนี้มาขึ้นครับ ลงกำลังดีเลย ลงกำลังดี กันที่เก้าครับกันที่ ตอนเช้าเด้อพี่น้อง ไม่มันไม่ค่อยดีครับบ้าทุกตัวผมได้ดามเลย ไม่ค่อยดีอ่ะบ้าทุกตัวผมเกือบได้ดำมาทุกตัวเลยอ่ะ ไม่รู้เลย ครับมาปล่อยกันครับพี่น้องบัด อาทิตย์ขึ้นอ้วนแค่เดียวปะ เชือก แล้วพี่น้องกูจะ เจือดเดียวปะ เจือดเดียวปะ เดี๋ยวเขาไปเอาเสียกออกอีกจังหน่อยพี่น้องเสียกสั่นครับ เสียกสั่นพด เสียกสั่นพด เสียกสั่นแล้วเดี๋ยวมันแซวลงมาอีก <laughs> เสียกสั่นแซวไว้ดิ เอาไว้เสียกออกอีกจังหน่อยกัน เห็นบ้าวบ่พี่น้อง สูงหมดได้บ้าวกัน <laughs> ไว้เสียกออกกัน ลมพอดีพอดีบ่แห้งบ่ไฟครับ ลมใส่ได้เลย ลมไม่แรง เมตร40ครับ140 เซน เดี๋ยวจะมัดไว้ตรงนี้เลย ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ สูงเลยเที่ยงอยู่เลยเดี๋ยวเขาไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวหนึ่งที่100 เซนพี่น้องมาตัวนี้100 เซนเดี๋ยวเขามาเอาขึ้นเบิ้งว่าที่ขึ้นบ่ แต่ตัว140เนี่ยโอ้ยนิ่งเลย นิ่งกริบ ตัว140นี่นิ่งกริบเลย ขึ้นดีมากครับ โอ้มือนี้ว่าวเต็มท้องฟ้าคือเก่าพี่น้องหลายตัวเลยครับนะ นี่จะจุฬาทั้งนั้นเลยครับ จุฬาทั้งนั้นเลย ห้องกอกากอกากพี่น้องนี่จะจุฬาครับ เต็มฟ้าเลยครับ โอ้ ลมบ่ใครแห้งพี่น้องทั้งไตแต่ว่าลมบนดีครับ ลมบนดี ลมบนดี โอ้ยเอาว่าวไอ้ หำตรงมากขึ้นพี่น้องหัก บ่ทันได้ทายพี่น้องเบิ่งอยู่ หักนะ ปีกอ่อนหัก ไม่บ่ดี นี่ครับ ว่าวหำตรงพี่น้อง <laughs> หักนะ ท่านได้ไปฮอดไซอยู่ หักซ้ำ
เอาครับมาบัดนี้ผมสิเอาบักร้อยเส้นน้อยๆนี่ครับไปขึ้นล้อเมืองครับเพชรไว้ได้ตะโดนเนาะพี่น้องบ่ได้เอามาทดสอบจักเทื่อเดี๋ยวมื้อนี้ได้โอกาสครับผมเดี๋ยวสิเอาขึ้นไปพร้อมกันกับไอ้มันเลยไอ้มันอยู่เทิงๆนั่นครับพี่น้อง นะครับมาเอาร้อยเส้นไปขึ้นเบิ่งพี่น้องครับผม นี่ครับจิ้วๆแบบนี้แหละพี่น้องครับทรงสวยๆเลยครับตัวนี้ครับเวลาไปลองเบิ่งพี่น้องว่าจะขึ้นบ่
ใส่หางหน่อยๆว่าสิเช็ดจริงๆนะสิซิ่งบ่ ซิ่งดีบ่ นี่ครับธนูหน่อย ธนูหน่อยธนูหน่อย บินบนท้องฟ้าครั้งแรกครับ บินบนท้องฟ้าครั้งแรกพี่น้อง แล้วมันว่าสิขึ้นบ่ ไอ้ที่เบาหางวะ ครั้งแรกของเพิ่นเนี่ย นี่ครับครั้งแรกครับพี่น้องโอ้โหโอ้โห โอ้คือดีแท้ว่า คือดีหาง ต้องเพิ่มหางก่อนพี่น้อง เพิ่มหางอีกน้อยนึงครับ หางพี่น้องเพิ่มหางแล้ว หางแล้วครับ เพิ่มหางแล้วเพิ่มหางแล้ว เดี๋ยว เพิ่มหางแล้วพี่น้อง ซิ่งกันได้วะ ซิ่งกันได้เลย เฮ้ยซิ่งกันได้ซิ่งกันได้ ซิ่งกันได้ครับน้องนี่ซิ่งกันได้เลย โอ้โห ซิ่งอ่ะซิ่งอ่ะ ซิ่งอ่ะ ซิ่งอ่ะ โอ้โห ซิ่งจัดซิ่งจัด โอ้ยพอดีขึ้นไปหาอ้ายเพิ่นคุณที่อ้ายเพิ่นอยู่สูงๆพุ่น เอาแล้วพี่น้อง สุดยอดแล้วพี่น้องไงบ้านเนี่ย ก็ ไปเลยเด้อพี่น้อง ซิ่งเป็นให้พี่น้อง ซิ่งเป็นให้ครับ เฮ้อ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  โอ้โห โอ้ผู้ใหญ่พี่น้องสุดยอดเลยครับ เล่นดีเป็นให้ครับ เริ่มดีเป็นให้เลย โอ้เดี๋ยวตัวนึงยังต้องคุณครับสองตัวขึ้นพร้อมกันเลยครับพี่น้อง ครับเอาขึ้นพร้อมกันเลยครับสองตัวเลย นี่โอ้ยางสวยงามครับผม นี่ครับจวดเลย โอ้ยขึ้นดีครับเนี่ยซ้ายดีเลยซิ่งเป็นให้ครับผม ซิ่งจัดซิ่งดีซิ่งดี อีกตัวนึงเลยทั้งคนครับคุณโอ้ตัวนี้ขึ้นสูงครับปล่อยสูงมากเลย ตัวนี้ปล่อยสูงมากตัวนี้ต้องเอาหางออกอีกครับว่าทราย ตัวนี้บ่ซิ่งครับต้องเอาหางออกอีก ตัวนี้บ่ซิ่งแต่ว่าตัวนี้ซิ่งเป็นให้ ตัวนี้ซิ่งเป็นให้ ไอ้ซิ่งเป็นให้ครับ เนี่ย โอ้สุดยอดครับผมสุดยอดซิ่งเป็นให้ ซิ่งเป็นให้ โอ้ แจ๋วเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ถือว่าโอเคเลย โอ้ซิ่งเป็นให้พี่น้อง ไอ้ซิ่งเป็นให้อันนี้100 เซนครับผม อันนี้100 เซนครับ ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง แต่นี่ที่เป็น140 เซนโอ้สวยงามครับผม แจ๋วแจ๋วเนี่ยครับสวยงามมาก แจ๋วเลยครับพี่น้องครับผม โอ้แต่ว่าเพิ่นนั่นซิ่งเป็นให้ได้เนี่ย เนี่ยซิ่งกันให้ครับ100 เซนครับ100 เซนที่ไปถึงจุฬาเขาเจ้าแล้ว จะไปถึงจุฬาเขาเจ้าแล้วโอ้ยนี่ตัวนี้100 เซนซิ่งครับพี่น้อง100 เซนนี่ซิ่งกันให้โอ้ขึ้นเจ้าเลยพี่น้องขึ้นใส่ได้เลยครับผมถือว่าใส่ได้ครับผมมือนี่เอามา ขึ้นครับ2 ตัวครับผม นะครับสำหรับเช้านี้ออกมา2 ตัวพี่น้องขึ้น2 ตัวเจอกันทั้งชนะเขาคือเอาคนพระตินพระกินพระเฮ็ดพี่น้องครับผมเจอกันเป็นประจำครับช่วงนี้จะเล่นว่าวพี่น้องมื้อนี้ออกมา2 ตัวครับใกล้เคียงกันเลยครับนี่ไอ้กับน้องครับผม อันนี้ก็คือ140 เซนนะครับอันนี้ตัวนี้140 เซนครับผมแต่ว่าส่วนตัวนี้100 เซนนะครับแต่ว่าขึ้นนี่สูสีกันเลยพี่น้องไอ้กับน้องนี่สูสีกันเลยครับ <laughs> ย้อนใกล้ๆกันเลยครับผม สุดยอดครับผมใช้ได้เลยครับผมเจ้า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  ขึ้นดีครับผมพี่น้องบ่ได้นี่ยากครับผมแค่เขาสะบัดเสียกไม้เดียวก็ขึ้นแล้วครับ เพราะว่ามันได้สัดส่วนพี่น้องอันนี้คือ ว่าดุยดุยซิ่งนะพี่น้องทรงจันทบุรีครับผมนี่ตัวนี้หน่อยนี่พี่น้อง100 เซนนี่ซิ่งกันให้เออแจ๋วแจ๋วเลยครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลย ตามมือนี่วาวมาหลายตัวด้วยพี่น้อง หลายตัวมีทั้งจุฬามีทั้งนี่โอ้เหลี่ยมตาพี่น้องเอ้ย เหลี่ยมตาเหลี่ยมตาจักที่ใส่เนี่ยดอกวาวก็ได้ มันเหลี่ยมตาพี่น้อง นี่ครับวาวหลายตัวครับวาว5-6 ตัวเลยทั้งป่า แต่ว่าเขาก็เห็นเน้นดอกตะเบาที่เขาออกมานี่พี่น้อง2 ตัวครับอยู่ติดติดกัน เอา อียังเสียขาดติ อีว่ามันเสียขาดที่ยังเฮ็ดทรงปิวแวงแวงลงแต่นะ บ่ขาดบ่ขาดพี่น้องนึกว่าเสียขาด <laughs> นี่ครับสองลำไม้กับน้องใกล้ๆกันครับผม สวยงามมากพี่น้องครับผม สวยงามสวยงามขึ้นสวยงาม นี่จังใดแบบนี้แม่เนาะมันจังคักว่ะ เจ้าเจ้าครับผม